ซื้อสินค้าเกาหลีของแบรนด์ อะโทมี่ แล้วมีเงินเข้าในบัญชีเรานะคะ เป็นผลตอบแทนจากกำไรได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นที่ เจ็ดร้อย สองพัน สี่พัน แปดพัน หมื่นสอง สองหมื่น สามหมื่นสาม หรือ สี่หมื่น บาทต่อวันนะคะ อันนี้คือราคาบวกลบนะคะ เราก็ต้องดูว่าเราเข้าเงื่อนไขอะไร ว่าเราอยู่ในระดับไหนนะคะของการเป็นสมาชิก ซึ่งคะแนนสะสมส่วนตัวจะเป็นตัวบอกระดับสมาชิกของเรานะคะ ตำแหน่งแรกก็คือ Sales Representative นะคะ ก็คือตั้งแต่ หนึ่งหมื่น พี วี คือเราซื้อของอะค่ะสะสม หนึ่งหมื่น พี วี ขึ้นไปถึงน้อยกว่า สามแสน พี วี ก็คือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พี วี นะคะ เราก็จะอยู่ในตำแหน่งของ Sales Representative ถ้าเป็น สามแสน พี วี นะ มีคะแนนสะสมส่วนตัวนะคะ อันนี้คือส่วนตัว สามแสน ถึง เจ็ดแสน พี วี เราจะได้ขึ้นตำแหน่งอยู่ในระดับสมาชิก เอเย่นค่ะ ถ้า เจ็ดแสน พี วี ถึงน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า ล้าน ก็คือ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนาะ เก้าสิบเก้า พี วี นะคะ ก็คือจะอยู่ในตำแหน่ง Special Agent ค่ะ และตำแหน่งต่อมาก็คือ Dealership ก็คือตั้งแต่ที่เราสะสมซื้อของค่ะ เท่าไหร่ก็ได้ค่อยๆซื้อเหมือนซื้อของใช้ในบ้านนะคะ หนึ่งจุดห้า million ก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้านจนถึง สองจุดสี่ เอ่อ น้อยกว่านะคะ น้อยกว่า สองจุดสี่ million ก็คือ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเอง จะเป็น Dealership และตำแหน่งสูงสุดนะคะ ก็คือ พี วี ที่ สองล้านสี่แสน ขึ้นไปนะ จะเท่าไหร่ก็ตาม ก็คืออยู่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสูงสุด นั่นก็คือ Exclusive Distributor นะคะ อันนี้คือเป็นคะแนนส่วนตัวที่เราสะสม ยิ่งเราสะสมคะแนนนะคะ ซื้อของมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นเท่านั้น ซึ่งตรงนี้ส่งผลยังไงกับรายได้ที่เราจะได้รับนะคะ ต่อวัน ถ้าเราทำได้ตามเงื่อนไขนะคะ อันนี้คือเป็นคะแนนสะสมส่วนตัวไม่มีวันตัดนะคะ ตลอดอายุสมาชิกในหนึ่งปีก็คือซื้อของหนึ่งชิ้นอะไรก็ได้นะคะ ต่อมาเราจะได้รายได้ที่เมื่อกี้บอกตรงนี้ได้อย่างไรนะ ไม่ใช่แค่เราซื้อสะสมส่วนตัว แต่ว่าเรามีการแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนที่อยู่ข้างล่างเรานะคะ ก็จะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเท่านั้นนะ มีแค่ซ้ายกับขวา ถ้าเพื่อนที่เราแนะนำนะคะ รวมถึงคนที่อยู่ข้างล่างเราอาจจะไม่ใช่คนที่เพื่อนที่เราแนะนำเขานะคะ แต่เขาอยู่ข้างใต้เรานะคะ สามารถกดดูได้นะคะ จากในระบบ Office ของฉัน แล้วก็ผังเครือข่ายค่ะ ถ้าฝั่งซ้ายมีคะแนนสะสมนะคะ ของทุกคนที่อยู่ใต้เรา อยู่ที่ สามแสน สามแสน เค พี วี ก็หมายความว่า สามแสน คะแนนนะคะ สะสมไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะคะ จนวันหนึ่งที่ฝั่งซ้ายมีถึง สามแสน พี วี ฝั่งขวาถึง สามแสน พี วี นะคะ ในวันนั้นนะเราก็เข้าเครือเข้าข่ายละ แล้วเข้าข่ายเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคะแนนส่วนตัวของเรา สมมุติสมมุติว่าคะแนนส่วนตัวของเรานะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น คะแนนอ่ะสมมุตินะเราเราซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ เพิ่งซื้อไปไม่เยอะเพราะว่าคะแนนเขาก็คือให้เยอะเนาะตามเงินวอน อ่ะเราสมมติเราซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่น พี วี นะคะ เราเป็น Sales Representative แล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราเอาดูตรงนี้คะแนนสะสมส่วนตัวนะ คะแนนสะสมส่วนตัวเราสมมุติมี หนึ่งหมื่น พี วี แล้วซ้ายขวาเราซ้ายนะนี่คือซ้ายมี สามแสน พี วี ขวามี สามแสน พี วี เราจะได้ที่ ห้า คะแนน ความหมายก็คือเราจะได้เงินคืนเข้ามาในบัญชีธนาคารของเรานะคะ ที่เราใส่ไว้ในระบบออฟฟิศของฉันเนี่ย ก็คือ เจ็ดร้อย ประมาณ เจ็ดร้อย บาท บวกลบนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับค่าเงินไทยเกาหลีนะตอนนั้น ก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารเราแบบอัตโนมัตินะคะ แต่คนที่จะได้ คนที่จะได้ เอ่อ เงินสะสมหรือว่าเงิน เอ่อ เงินโบนัสตรงนี้เนี่ยจะต้องสมัครแบบผู้บริโภคหรือนักธุรกิจคะ นักธุรกิจนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยสามารถสั่งซื้อในราคาสมาชิกได้นะคะ แต่ว่าไม่ ไม่มีสิทธิ์ได้รับคอมมิชชั่น ตรงนี้นะคะ ยกเว้นนักธุรกิจถึงจะมีสิทธิ์สั่งซื้อแล้วได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ ซึ่งการจะได้รับคอมมิชชั่นเราจะต้องมีคะแนนสะสมส่วนตัวนะ ยิ่งมากยิ่งดีนะคะ ให้ถึงก็คือยิ่งมากยิ่งดีนะ ยิ่งมากก็คือจะได้ขึ้นตำแหน่งตามนี้นะคะ มากสุดก็คือ สองล้านสี่แสน ถึง สองล้านสี่แสน แล้วเนี่ย เราก็แค่รักษายอดนะคะ ปีละครั้ง ซื้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัดจำนวนขั้นต่ำ เราก็ซื้อเพื่อรักษายอดของเรานะ แล้วพอเราอยากซื้อของเพิ่มเติมใช่ไหม ซื้อของในบ้าน เราก็ไปซื้อชื่อคนข้างล่างของเพื่อน ไปช่วยเพื่อนสะสมคะแนนนะคะ เช่น เรามีคะแนนส่วนตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพราะว่าน้อยกว่า สามแสน เนาะ แล้วซ้ายขวาเรามีข้างละ สามแสน เราจะได้ เจ็ดร้อย บาทอย่างที่บอกนะคะ โดยประมาณ แต่ถ้าเรามีคะแนนสะสมส่วนตัวอยู่ที่ สามแสน พี วี ขึ้นไปจนถึง เจ็ดแสน พี วี นะคะ เราซื้อมากขึ้นนะ สามแสน ถึง เจ็ดแสน เราซื้อผงซักฟอกน้ำยาล้างจาน ยา เอ่อ ยา เอ่อ สระผมถูตัวอะไรก็ว่าไปนะคะ ครีมทาหน้า เอาคะแนนเพิ่มขึ้นละ คราวนี้เพื่อนที่อยู่ข้างล่างเราก็ซื้อข้างละ สามแสน สามแสน นะคะ ในวันนั้นเราจะได้ สิบห้า คะแนน แล้วก็ได้ สองพัน ประมาณ สองพัน บาทโอนเข้าบัญชีของเรานะคะ แต่ถ้าวันนี้เกิดไม่ได้คะแนนตรงตามนี้ก็คือ สามแสน สามแสน ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ตัดนะคะ ก็สะสมตัวไว้พรุ่งนี้ มะรืน วันต่อไป เดือนต่อไป จนวันไหนก็ตามนะ ที่คะแนนคนข้างล่างของเรานะคะ ฝั่งซ้าย สามแสน นะ ฝั่งขวา สามแสน เราก็จะได้ที่ สิบห้า คะแนนนะวันนั้น แล้วก็ได้ประมาณ สองพัน บาท เช่นกันค่ะ ถ้าเราสะสมคะแนนส่วนตัวมาเรื่อยๆนะ จนถึง สองล้านสี่แสน นะคะสองล้านสี่แสน เราก็จะได้ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดใช่ไหม ก็คือตำแหน่ง Executive Distributor นะ ซึ่งตำแหน่งนี้สองล้านสองแสนเนี่ยค่ะ เป็นตำแหน่งสูงสุดแล้ว เราไม่จำเป็นต้องสะสมคะแนนส่วนตัวอีกแล้ว เพราะว่าไม่มีการสะสม เอ่อ ไม่มีการรักษายอดรายเดือนเนาะ ก็เป็นคะแนนสะสมตลอดชีวิต สรุปถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสะสมคะแนนนะคะ ส่วนตัวถึงสองล้านสี่แสนเนี่ย แล้วข้างล่างเรา คนข้างล่างเราก็สะสมคะแนนส่วนตัวของเขานะคะ ไปเรื่อยๆ หรือว่าจะกี่คนก็ได้แหละที่อยู่ข้างล่างเราฝั่งซ้ายเนี่ย ในวันนั้นนะ วันนั้นสองล้านสี่แสน พี วี แล้วข้างขวาเราก็มีคนเนี่ยสะสมคะแนนรวมๆกัน สมมติมีร้อยคน ได้สองล้านสี่แสน พี วี เช่นกัน วันนั้นเราจะได้ เก้าสิบ คะแนน แล้วก็ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทในวันนั้น ถ้าพรุ่งนี้คนข้างล่างเราสั่งซื้อข้างละสองล้านสี่แสน สองล้านสี่แสนอีกนะคะ รวมกันนะ ทุกคนที่อยู่ข้างใต้เราจะเป็นหมื่นเป็นล้านเป็นแสนคนก็ได้นะ ไม่จำกัดว่าจะมีกี่คนก็ได้นะคะ ที่เราแนะนำหรือกี่ประเทศก็ได้ทั่วโลกนะคะ ก็จะได้เงินโอนเข้ามาในบัญชีไทยของเราเนี่ยค่ะ ที่เราใส่ไว้ ไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยกสิกรนะคะ กรุงเทพ เอ่อ เอส ซี บี นะ ไทยพาณิชย์ จนนะคะ ต่ำสุด เอ่อ มากสุดดีกว่า มาก คะแนนส่วนตัวสะสมของเรา สองล้านสี่ ใช่ไหม อ่า ถ้าข้างล่างเรามีคนละ ห้าสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน พี วี หรือคะแนนนะคะ กี่คนก็ได้เนี่ย เราจะได้ที่ สามร้อย คะแนน ก็คือจะได้ประมาณ สี่หมื่น บาทบวกลบ ขึ้นอยู่กับค่าเงินตอนนั้นนะ ไทยเกาหลี เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นแผนการตลาดคร่าวๆสำหรับคนที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ